คนโสดหายเหงากับ หก ซีรีส์เกาหลีฟินฟูใจดูได้แบบไม่ต้องมีคู่ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีคู่แต่คุณจะไม่เหงาอีกต่อไปกับซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้สุดฟิน หก เรื่องตั้งแต่เรื่องราวความรักใสๆหัวใจพองโต ไปจนถึงเรื่องความรักที่แซ่บถึงใจ รับรองได้เลยว่าคุณจะได้ฟินไปกับเคมีของเหล่านักแสดงสุดฮอตในซีรีส์เหล่านี้จนลืมความเหงาไปได้เลย เริ่มกันที่เรื่อง No Gain No Love รักนี้ไม่ขาดทุน เรื่องของความรักที่ไม่คาดคิดเมื่อ ซนแฮยอง ชินมินอา ลูกค้าที่ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบในทุกเรื่อง ได้ออกปากขอให้คิมจีอุก คิมยองแด พนักงานหนุ่มในร้านสะดวกซื้อมาเป็นเจ้าบ่าวปลอมๆในงานแต่งงานของเธอเนื่องจากไม่อยากพลาดโอกาสความก้าวหน้าในการงาน แฮยองจึงเลือกที่จะใช้วิธีการสุดแสนแหวกแนวเช่นนี้ เมื่อความรักปลอมๆนี้ดำเนินไปความรู้สึกที่แท้จริงของทั้งคู่ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งสองจะเป็นอย่างไร ต้องตามไปลุ้นกันในซีรีส์บอกเลยว่าคุณจะอบอุ่นหัวใจแบบไม่มีผิดหวังแน่นอน หากว่าคุณกำลังมองหาซีรีส์เกาหลีโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูเข้าใจง่าย จบไวแถมยังแซ่บกว่าเรื่องไหนๆคุณต้องไม่พลาดกับเรื่อง Spice Up Our Love เมนูแซ่บท่านประธาน ซีรีส์ภาคแยกจำนวนสองตอนสานต่อเรื่องราวของตัวละครจากซีรีส์เรื่อง No Gain No Love เล่าเรื่องของนัมจายอน ฮันจียอน นักเขียนนิยายเรตอาที่ตื่นมาพบว่าตัวเองได้กลายเป็นตัวละครในนิยายเรื่องที่เธอเขียน ในขณะเดียวกันคู่ปรับของเธออย่าง บกกยูยอน อีซังอี ก็ได้กลายมาเป็นพระเอกในนิยายของเธอเหมือนกันทำให้เธอต้องหาทุกวิถีทางกลับสู่โลกของความเป็นจริง จนเรื่องราวความรักแสนวุ่นวาย ก็เริ่มขึ้นและถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยดูเรื่อง No Gain No Love มาก่อนก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะซีรีส์เรื่องนี้เข้าใจได้ง่ายแบบไม่ต้องดูภาคก่อนหน้า หากใครอยากดูซีรีส์ที่มีดราม่าโรแมนติก และคอมเมดี้แน่นอนว่าเรื่อง Marry My Husband สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ คือคำตอบเปิดเรื่องด้วย คังจีวอน พักมินยอง หญิงสาวที่ได้รับโอกาสครั้งที่สองในชีวิต หลังถูกฆาตกรรมด้วยน้ำมือของสามีของเธอ พักมินวาน อีอีคยอง และเพื่อนรักผู้ทรยศ จองซูมิน ซงฮายุน แต่แล้วเธอได้ย้อนเวลากลับไปสิบปีก่อนหน้าจะเสียชีวิตจีวอนจึงวางแผนแก้แค้นในสิ่งที่เธอได้รับ พร้อมกับการช่วยเหลือจากยูจียอก นาอินอู ชายหนุ่มที่คอยให้ความช่วยเหลือเธอ ซีรีส์เรื่องนี้จะพาคุณเดินทางไปกับคังจีวอน ที่ครบรสแบบสุดๆบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียว Heartbeat จังหวะหัวใจ ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี เล่าถึงซอนอูยอน อกแทกยอน แวมไพร์หนุ่มที่วางแผนนอนหลับในโลงศพหนึ่งร้อยปี เพื่อหวังกลายมนุษย์แต่แล้วก็ต้องดับฝันไป เพราะเขาถูกปลุกโดย จูอินแฮ วอนจีอัน มนุษย์สาวผู้แบกรับปัญหาชีวิตก่อนครบหนึ่งร้อยปีเพียงหนึ่งวันแวมไพร์หนุ่มเลยต้องหันมาปรับตัวเข้ากับชีวิตในยุคปัจจุบัน และต้องพยายามควบคุมความอยากเลือดของตัวเอง ถึงแม้ว่าอินไฮเองจะเป็นคนเย็นชาและเชื่อว่าแวมไพร์ไม่มีอยู่จริง แต่ แวมไพร์หนุ่มคนนี้กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง อีกหนึ่งซีรีส์แฟนตาซีที่ต้องดูคือเรื่อง My Man is Cupid ปิ๊งรักนายคิวปิด เรื่องราวของชอนซังยอก จางดงยุน กามเทพหนุ่มที่พลาดยิงธนู วิเศษโดนตัวเองเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนทำให้ต้องสูญเสียปีกไปในระหว่างที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ปีกคืน เขาก็ได้พบกับโอแบกรายอน นานะ หญิงสาวผู้อับโชคในความรักเหตุ เพราะทุกครั้งที่มีผู้ชายคนใดเข้าหาเธอ เขาเหล่านั้นจะต้องประสบอุบัติเหตุปริศนาอยู่เสมอ งานนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อกามเทพปีกหักมาปะทะกับสาวอาภัพรัก เรื่องราวสุดป่วนที่ผสานความโรแมนติกนี้จะวุ่นวายขนาดไหนต้องติดตามในซีรีส์ True to Love ตามใจรัก เมื่อโบรา ยูอินนา นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านความรักชื่อดัง ผู้ให้คำปรึกษาความรักแก่คนอื่นอยู่เสมอ แต่ความรักของเธอเองกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า ความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มก็ดูเหมือนกำลังจะพังทลายจนกระทั่งได้พบกับซูยอก ยุนยอนมิน นักวางแผนการจัดพิมพ์หนุ่ม สุดหล่อผู้เย็นชาและที่สำคัญเขาไม่ค่อยชอบโบราเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่าโบราทำให้เขาต้องเลิกกับแฟน แต่เมื่อทั้งคู่ต้องโคจรมาทำงานด้วยกัน จึงก่อให้เกิด เรื่องราวสุดแสนโรแมนติกที่คาดไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความไม่ลงรอย กลับกลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น เอาใจช่วยทั้งคู่ได้ในซีรีส์เรื่องนี้